สวัสดีวันที่ 12 กันยายนนะครับ วันนี้แซมจะขอมาอัปเดตในส่วนของโกดังรถที่เข้ามาใหม่ของแซมกันนิดนึงนะครับ จะใช้เวลาไม่นานนะครับ กลัว ลูกค้าจะเบื่อๆนะครับ ถ้านานจนเกินไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเข้ามาพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นอัลติสหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว สี่ประตูออโต้ยกสูงนะครับ มาเริ่มคันนี้ก่อนเลยคันนี้ ติดจองไปเรียบร้อยนะครับ ปี 22 นะครับ เลขไมล์ 10,000 นะครับ 439 นะครับ แคป นะครับ นี่จะเป็น 4 ประตูนะครับ ก็ยังพอมีเลขไมล์หลักหมื่นอยู่นะครับผม มา ค่อยๆดูกันไปทีละคน ทีละคันนะครับ นี่ คันนี้เป็นเลขไมล์ 30,000 นะครับ ปี 18 เกียร์ออโต้มีแคลรี่บอยคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ ลูกค้าแซมจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะมี แนะนำคันหนึ่งของที่ยังว่างๆอยู่เป็น Fortuner ไม่ใช่คันดำนี้นะครับ ไม่ใช่คันนี้ นะครับ คันนี้ยังว่างอยู่ปี 21 นะครับ เลขไมล์ 70,000 เครื่อง 2.4 ขับ 2 นะครับ ราคา 179,000 บาทนะครับ มาเดี๋ยวอันนี้ดูสัก แถวหนึ่งแล้วกันจะได้ไม่นานจนเกินไปนะครับ มา คันนี้ก็เป็น 4 ประตูออโต้นะครับ 4 ประตูออโต้ นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น อีซูซุ ตัว ดีแมค นะครับ ตัวแคป นะครับ มาดูเลขไมล์กันดูนิดนึงนะครับ เลขไมล์ 140,000 นะครับ เป็นรถปี 18 นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรถปี 18 เช่นกันนะครับ ราคา 289,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Honda Civic นะครับ ปี 18 ตัว 1.8 EL นะครับ เลขไมล์ 120,000 แซมขายอยู่ที่ 609 นะครับ แล้วก็มี Altis ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ละนะครับ คันนี้เลขไมล์รุ่นจะอยู่ที่แสน เท่าไหร่นะ 102,000 นะครับ แซมขายอยู่ที่ 439,000 นะครับ ลองดูทะเบียนไว้เผื่อสนใจนะก็ทักหรือโทรหาแซมได้เลย นะครับ ต่อไปทะเบียน 4374 นะครับ คันนี้ทีเด็ดแซมบอกเลยครับ เลขไมล์หลักหมื่นนั่น เลขไมล์อยู่ 71,000 นะครับ คันนี้แซมดูรถแล้ว นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแต่ว่า ฝากระโปรงมีถอดมาทำสี เฉพาะฝานะครับแซมให้ดูก่อนนี่ครับฝา มีรอยไขน็อตนะครับแต่ว่าในส่วนของคาน เดิมหม้อน้ำเดิมนะครับแซมดูแล้ว ก็คือ อาจจะมีหินดีดนะครับก็เลยต้องถอดฝาทำสีเฉพาะฝานะครับที่ไม่เดิมทำสีมาแต่ว่าหน้าคานหลังเดิมนะครับ คันนี้ไม่ 130,000ถ้าไม่130,000เนี่ยแซมเปิดอยู่ที่ 429,000นะครับ แล้วก็มีถ้าเป็นลูกค้าสนใจเป็นตัว4ประตูออโต้ของ ดีแมค เนี่ยแซมแนะนำคันนี้เลยครับดูทะเบียนไว้ครับ5011นะครับเป็นรถปี 2018 นะครับภายในสวยยังหอมอยู่เลย นะครับไม่ช้ำนี่ นะครับ เลขไมล์ 80,000 เท่านั้นนะไม่เชื่อลองดู นี่ครับ 86,000 ปี 18 นะครับเป็น4ประตูเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ย แซมเปิดอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้นนี่ ดูทะเบียนไว้เลยนะครับคันนี้แนะนำเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับแต่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ รถเดียวกันนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นตัว รีโว่นะครับตัว J พัทนะครับปี 18 เข้ามาพร้อมกันนะครับ คันนี้แซมก็แนะนำครับเลขไมล์ 130,000แซมเปิดอยู่ที่ 439,000 นะครับ โตโยต้าอีซูซุลูกค้าเลือกเลยครับชอบเป็นยี่ห้อไหน นะครับปีเดียวกันปี 18 เหมือนกันนี่ก็อีกคันหนึ่งนะครับ ยังมีให้จับจองให้เลือกกันอยู่นะครับ นี่ก็เป็น4ประตู ตัว รีโว่เหมือนกันโอ้คันนี้ไม่เยอะนะครับ นี่คันนี้ 7647ไหนลองดูซิ นะครับ คันนี้ เลขไมล์ 160,000ครับ นี่คันนี้ก็สวยครับเลขไมล์ 160,000ก็ถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนี้พาดูสักแถวหนึ่งก่อนละกันล็อตหนึ่งนะครับ ต่อไปคันนี้จะเป็นในส่วนของตอนเดียวครับ ปี 18 นะครับแซมขายอยู่ที่ 289,000 นี่ นะครับเป็นตอนเดียวมีตู้แคลิบอยให้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีเป็นตัว ดีแมค เป็นแคปบ้างนะครับ นี่ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ครับเป็นตัว เป็นแคปตัว G นะครับนี่ แซมก็แนะนำเข้ามาคันนี้คันเดียวนะครับเป็นตัว G เลยนะครับ ปี 2018 นะครับตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าเป็นตัว G เนี่ยจะได้ในส่วนของ ระบบแอร์ด้านนี้ครับจะเป็นแบบออโต้นะครับแล้วก็ได้ตัว ไฟหน้า มืดนิดนึงครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก มีเข้ามาคันนี้คันเดียวครับ นี่ครับ แซมเปิดอยู่ขายอยู่ที่ 49,000 บาท นะครับแล้วก็แซมจะมีแนะนำอีกคันนึงนะครับรถหายากเป็นปี 19 หน้า Z Edition นี่คือคันนี้ครับ นี่ ทะเบียน 9677 นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2019 นะครับเป็นแคปเตี้ยตัว E นะครับ เข้ามาคันนี้คันเดียวครับ ตัว E เนี่ยจะได้ในส่วนของตัว ล้อแม็กนะครับ ก่อนหน้านี้แซมขายจะเป็นตัว J นะครับนี่ตัว E นี่ครับตัว E นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 84,000 นะครับ นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 84,000 คันนี้แซมขายอยู่ที่ 449,000 นะครับนี่ นะครับ รถสวยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของรถหัวเดี่ยวแบบดัมด้วย นะครับแซมก็มีนะครับ รถนี้มีรถตู้เข้ามานะครับทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับอย่างคันนี้เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับเป็นรถปี 17 นะครับถ้าคันนี้ ปี 17 เลขไมล์ 16,000 นะครับแต่ว่าคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ เปิดขายอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับโอเคครับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวจนเกินไปนะครับเดี๋ยวจะดูเป็นน่าเบื่อไปแล้วเดี๋ยวแซมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ส่วนคันเมื่อกี้เดี๋ยวแซมจะรีวิวให้ดูคันเดียวอีกครั้งหนึ่งนะครับตัว รีโว่หน้า Z Edition ปี 19 นะครับตัว 2.4e นะครับผม โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับสนใจยังไงก็โทรหาแซมครับ 0863543692 สวัสดี